สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้มีรายการบั้งไฟวันศุกร์ที่ 2 มิถุนายน 2566 มาแจ้งพี่แจ้งน้องครับ ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟ บ้านโนนสะอาด ตำบลดูกอึ่ง อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้ บั้งที่ 1 น้องยิปโซบวกเพชรอาริยานะครับ บั้งที่ 2 ภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้าย บั้งที่ 3 ทองภักดี บั้งที่ 4 พนาทรัพย์บวกแอดเทวดา บั้งที่ 5 ปูสีเบิกฟ้า บั้งที่ 6 ฟ้าหลังฝน บั้งที่ 7 สอแทรกเตอร์ บั้งที่ 8 ถ้ำเมา บั้งที่ 9 น้องฟอร์จูน บั้งที่ 10 ปีศาจแดง บั้งที่ 11 เสี่ยอามสั่งลุย บั้งที่ 12 เด็กศิลป์ บั้งที่ 13 เจเหมียวสั่งลุย บั้งที่ 14 สืบเอาเอง บั้งที่ 15 สืบจนสุด บั้งที่ 16 น้องฟอร์ดหอมแดง บั้งที่ 17 ชาญชัยน้ำแข็งหลอดนะครับผม ตุลาการโดยเรดาร์ตุตุบวกสีมงคลราศี เรดาร์ตุตุดุดำไม่เกรงใจใครนะครับผม ไปให้กำลังใจอ้ายตุตุกับอ้ายสีมงได้เลยนะครับ งานประเพณีฟรีทุกที่ยืนนะครับผม ขอบคุณ อ้าว บั้งไฟที่ลุงหลอดติ๊กสีแดงๆ นะครับผม เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ บ่ได้รู้จักกับค่ายบั้งไฟเป็นการส่วนตัวนะครับ ชอบก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ